งดงามในเบื้องต้นด้วยการดับผัสสะ ดับกามสัญญา ดับอกุศลธรรม ดับนิวรณ์ห้า ทราบชัด รู้ชัดถึงองค์ถึงองค์ธรรมนิวรณ์ห้าสงบไปแล้ว หลับไปแล้ว จึงเกิดปราโมทย์ความอิ่มใจ ความเบิกบานใจ ความผ่องแผ้วในใจ เมื่อเกิดปราโมทย์แล้ว ย่อมเกิดปิติ เมื่อมีปิติในใจ กายย่อมสงบ เมื่อมีกายสงบแล้วย่อมได้เสวยสุข เกิดสุขเวทนาปรากฏชั่วครู่ สุขเวทนาเกิดขึ้น สุขเวทนาปรากฏ ธรรมไหลไปสู่ธรรม เกิด ทุกเวทนา เวทนาปรากฏในจิต เวทนาน้อยๆ เวทนาปานกลาง เวทนา แรงกล้าอย่างใดอย่างหนึ่ง ในในในที่นี้จิตทราบด้วยนะคะว่าเวทนาอย่างนี้ อ่าปรากฏอย่างนี้ แล้วก็ทราบชัดอย่างนี้ แล้วก็พอทราบชัดแล้วจิตเขาจะไม่หยุด จิตเขาจะไปต่อเลย ก็ อ่าทำไหลไปสู่ธรรม ก็เกิดอ่า ความอ่าอทุกขมสุขเวทนา ก็เกิดไม่แยแสไม่สนใจ ใน ในสุขเวทนาไม่สนใจในทุกเวทนาธรรมก็ไหลไปสู่ธรรมอ่าสัมปชัญญะตรงนี้จะทราบชัดเลยว่าเขาวางจากตรงนั้นแล้ว แล้วเขาก็จะไปต่อ พอ ไปอ่า ไปถึงอุเบกขา ก็ทราบชัดด้วยว่านี่คือองค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์ อ่าองค์สัมปชัญญะเนี่ยเขาก็ทราบชัดด้วยว่านี่คือองค์อุเบกขาสัมอ่าอุเบกขาปาโมทย์ พออุเบกขาปาโมทย์แล้วก็ทำไหลไปสู่ธรรมเขาจะไปเลยค่ะ พอเราเรากำหนดตามเขาเฉยๆ ตามเขาไปตามเขาไปเขาก็จะไปต่อต่อต่อจากอ่า อุเบกขาปาโมทย์แล้วก็ทำไหลไปสู่ธรรม เกิดสุขเวทนา เกิดทุกขเวทนา เกิดอทุกขมสุขเวทนา คือไม่ใส่ไม่ใส่ใจไม่ไม่สนใจอะไร ก็เกิดสะสมอุเบกขา อุเบกขาโพชฌงค์เต็มรอบแห่งการเจริญ การเต็มรอบแห่งการเจริญเนี่ยเราเริ่มต้นมาตั้งแต่ อ่า ตั้งแต่ดับผัสสะตั้งแต่เคลียร์พื้นที่แล้ว เขาก็มาสะสม อุเบกขาตรงนี้ อุเบกขาสัมโพชฌงค์เต็มรอบแห่งการเจริญ อินทรีย์ห้าประชุมลง อินทรีย์ห้าประชุมลง สัทธินทรีย์ ด้วยด้วยการน้อมใจเชื่อ วิริยินทรีย์ด้วยการ อ่า เข้าไปตั้งไว้ สัทธินทรีย์ ด้วยความ ไปตั้งไว้ สมาธินทรีย์ด้วยความไม่ฟุ้งซ่าน ปัญญินทรีย์ ด้วยความเห็นยอดแห่งโพธิปักขิยธรรมในการเห็นยอดของโพธิปักขิยธรรมนี่ตรงนี้สัมปชัญญะจะสมบูรณ์บริบูรณ์เพราะอินทรีย์ห้าประชุมลงแล้วก็เห็น ผู้เดินมรรคทราบชัด ทราบชัดแห่งรูป ความดับแห่งรูปปฏิปทาอันให้ถึงความดับแห่งรูป คุณแห่งรูปโทษแห่งรูปและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสตาอันนี้เขาไปเองนะคะเราเราผู้ผู้ผู้ปฏิบัติเนี่ยกำหนดตามผู้เดินมรรคไปไปตามตามที่พระองค์เขียนน่ะที่เราท่องจนคล่องปากขึ้นใจ พอพอถึงตรงนี้แล้วก็ เออแล้วก็เอ่ออธิบายตามธรรมธรรมในธรรมเวทนาในเวทนาจิตในจิต กายในกาย ผู้เดินมรรค เพ่งเพียร อ่าเพียรเพ่งด้วยความเป็นธาตุด้วยความเป็นอายตนะ ด้วยความเป็นปฏิจจสมุปบาททราบชัด
เวลาดับนี่เราท่องหรือจำหรือว่าเรา
รู้ชัด ด้วยความเป็นจริง ในองค์ธรรมสติปัฏฐานสี่ ในในขณะที่ทราบชัดองค์อ่าทราบชัดรู้ชัดในองค์ธรรมสติปัฏฐานสี่นี้ตรงนี้กายเราหายแล้วค่ะ
อืม
กายในความรู้สึกของกายไม่มีลมที่ละเอียดอารมณ์ที่ที่หยาบก็เริ่มละเอียดละเอียด แล้วก็เบามาก พอพอเบาแล้วก็ลมอัสสาสะปัสสาสะดับ
ต้องมี มีหลักการ
มีอุเบกขาสติบริสุทธิ์อยู่
แล้วก็มี สติปัญญาขององค์พระองค์
เป็นผู้มี สัมปชัญญะมีสติ
แล้วก็มี
กำจัดอภิชาและโทมนัส
สติ
ทุกอย่างสงบลงไปแล้วเหลือแต่สภาพที่ที่รู้อย่างเดียวคือคือสัมปชัญญะเนี่ยในสภาวะตรงนี้
บา
และทีนี้ก็เอ่อ เอ่อ ย่อมรู้กายในกาย ย่อมพิจารณา ย่อมพิจารณากายในกายอยู่ย่อมพิจารณาเวทนาในเวทนาอยู่ย่อมพิจารณาจิตในจิตอยู่ย่อมพิจารณาธรรมในธรรมอยู่ เป็นผู้บรรลุ ปฐมฌาน อันนี้เอ่อเริ่มเริ่มต้นตั้งแต่ฌานที่หนึ่งเป็นผู้บรรลุปฐมฌาน ฌานที่หนึ่งตาม อนุปุพพ นิโรธสูตร อนุปุพพนิโรธสูตร อนุบุพานิโรธสูตร ดับ อมิอมิสสัญญาผู้เดินมรรคดับอมิสสัญญา แล้วก็บรรลุ โอกาสในที่แคบคือปัญจลสูตรที่แคบของ ปฐมฌานก็คือวิตกวิจาร วิตกวิจาร บรรลุที่แคบ ในปฐมฌาน วิตกวิจารยังไม่ดับไปในปฐมฌานนั้นนี่นี่คือจบจบตรงนี้ก็คือเป็นการบรรลุแต่ลำดับที่กว่าเราจะเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นจนกว่าจะมาถึงตรงนี้ เขียนเขียนเขียนแล้วก็อ่านอ่านแล้วก็บันทึกคลิปบันทึกบันทึกขั้นตอนตรงเนี้ยบันทึกแล้วก็นั่งฟังฟังฟัง ฟังแล้วก็มือก็เย็บผ้าไปอ่าฟังแล้วก็ล้างจานไปทำแล้วก็ทำอะไรไปแล้วจนมันเข้าไปในสัญญามันเข้าไปในสัญญาบางบางทีเราจำได้แล้วก็เราก็ท่องตามไป พอเรามาอ่าเคลียร์พื้นที่เข้าสมาธิเขาจะไปตามขั้นตอนตรงตรงนี้เลยที่อนุสาสนีที่พระองค์อาตัดไว้วางไว้ให้เราถ้าไม่ท่องเข้าไปในสัญญาผู้เดินมรรคจะไปไม่ถูกเลยจะไปตรงไหนก็ไปไม่ถูกจะจับอันไหนไปใส่อันไหนก็ไปไม่ถูกถ้าเราท่องเข้าไปแทงตลอดในสมาธิด้วยดีด้วยทิฏฐิที่เรารับมาแล้วเขาจะไปของเขาเอง แต่ที่แน่ๆเราต้องอ่ะเขียนแล้วก็บันทึกแล้วก็อ่านเนี่ย ความจำดีๆเขียนเขียนเขียนไปเลยเนี่ยเขาพอเข้าสมาธิแล้วเขาจะไปของเขาเองโดยที่เราก็เป็นผู้รู้ก็ดูดูตามเพราะเขาจะแวบออกตรงไหนเขาแวบไม่ได้แล้วเป็นเพราะว่าเราดับก่อน อ่าเราดับอ่าอดีตดับปัจจุบันแล้วก็ดับอนาคต ตรงนี้คือ ความความเห็นต่างระหว่างที่ปฏิบัติมาแล้วกับอนุสาสนีปริหารของพระองค์นี่คือ ต่างมากเลยแล้วก็ทราบชัด ในในอนุสาสนีปฏิหารของพระองค์แล้วก็ท่องพระสูตรผ่านพระสูตรแล้วก็บรรลุปฐมฌานเนี่ยค่ะนี่คืออ่าขั้นตอนการเดินมรรคของอ่า อ่าใหม่ที่ที่อ่าท่านอาจารย์ผู้นำจิตให้มาเดินใหม่ทำใหม่ตาม อสัจจสัญญาอันละเอียดแห่งพุทธองค์เหตุเกิดและเหตุดับสัญญาค่ะสาธุค่ะท่านรสลินสาธุสาธุ
สาธุค่ะท่านวนิดาสาธุค่ะท่านวนิดา
สาธุสาธุสาธุ